บทที่สามสิบเอ็ด คิดถึง ปูฐานกระโดดลงมาจากหลังม้าด้วยท่าทางเหนื่อยล้า แต่เมื่อได้พบหน้าหญิงสาวที่เฝ้าคิดถึงมาตลอด ความเหนื่อยล้าทั้งหมดก็หายไปในทันที เขายังไม่ทันได้วางแส้ม้าในมือ ก็ส่งสายตาไปหาหญิงสาวที่ยืนรออยู่ก่อน แล้วอ้าสองแขนออกพลางยิ้มอย่างอ่อนโยน ซีหยุนจือวิ่งไปหาเขาด้วยความดีใจ แต่ยังไม่ทันวิ่งถึงอ้อมกอด นางกลับชะงักฝีเท้าเสียก่อน สองแก้มแดงละเรื่อด้วยความอาย ปูฐานจึงยิ้มออกมา เป็นฝ่ายเดินเข้าไปดึงนางเข้ามาไว้ในอ้อมกอดอย่างชื่นใจ ทั้งคู่แสดงความรักท่ามกลางสายตาคนโดยรอบ คนอื่นที่เห็นภาพนี้ถึงกับนิ่งอึ้งไป เพราะฝ่ายหญิงยังคงถือทัพพีในมือ ส่วนฝ่ายชายก็ยังถือแส้มาไว้ไม่ปล่อย ปูฐานกอดนางแน่นขึ้นเรื่อยๆ ราวกับจะบีบรัดให้สตรีที่ตนเฝ้าคิดถึงหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเขา จมูกสูดกลิ่นกายหอมที่คุ้นเคยทำให้ชายหนุ่มรู้สึกสงบและอุ่นใจ ปูฐานเป็นคนที่คิดอย่างไรก็ทำอย่างนั้น จึงไม่ได้สนใจเสียงร้องด้วยความตกใจของนาง จู่ๆเขาก็อุ้มหญิงสาวขึ้น ซีหยุนจือตกใจจนต้องคว้าคออีกฝ่ายไว้แน่น ชายหนุ่มทิ้งแส้ม้าในมือลงพื้น อุ้มภรรยาแล้วตรงไปที่ห้องนอนทันที โดยไม่สนใจสายตาใคร หญิงสาวที่ถูกอุ้มอย่างไม่ทันตั้งตัว สองแก้มแดงระเรื่อด้วยความอาย ได้แต่ก้มหน้างุด ไม่กล้าสบตาคนรอบข้างที่กำลังมองมา แต่เมื่อปู้ฐานเดินมาถึงหน้าห้อง นางจึงได้สติพูดลังเขาอย่างร้อนรน ไต่เท้า เดี๋ยว ปูฐานคิดว่าซีหยุนจือคงจะห้ามด้วยความอาย ดังนั้นก่อนจะเข้าไปในห้อง เขาจึงหยุดเดิน แล้วจุมพิษลงบริเวณริมฝีปากนาง อย่างเร่าร้อน เพื่อไม่ให้มีโอกาสได้ปฏิเสธอีก จุมพิษที่ลุ่มลึกปลุกเร้าพลังของบุรุษเพศในกายให้พุ่งพล่าน ชายหนุ่มใช้เท้าข้างหนึ่ง ดันประตูห้องให้เปิดออก แล้วอุ้มนางเดินเข้าไปด้านใน จากนั้น จากนั้นทั้งห้องก็เงียบเสียงลง บรรดาสตรีที่กำลังเล่นไพ่นกกระจอก บางก็แต่งหน้า บางก็กำลังปักผ้าอยู่ ต่างชะงักชะงันทันที ที่เห็นปู้ฐาน อุ้มซีหยุนจือเดินเข้ามา ซีหยุนจือผลักอกเขาให้ออกห่างเล็กน้อย ก่อนกระซิบบอกว่า ใต้เท้า ข้าลืมบอกท่านไป ว่าป้าสะใภ้ อาสะใภ้ น้าสะใภ้ และพี่สาวน้องสาวของท่านมาขออาศัยอยู่ด้วย ข้าจึงให้พวกนางอยู่ที่ห้องของเราไปก่อนชั่วคราวเจ้าค่ะ ซีหยุนจือได้แต่มองหน้าสามี ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เห็นชายหนุ่มกรอกตาไปมา ก่อนจะปล่อยนางลงจากอ้อมแขน ตอนนี้แม่นางทั้งหลาย เพิ่งได้สติ หญิงร่างท้วม หลบสายตาเขา เดินเข้าไปหาซีหยุนจือ และปู้ฐาน ทั้งที่ในมือถือไพ่นกกระจอก นางยิ้มให้ชายหนุ่ม แล้วเตรียมพูดบางอย่างประจบประแจง ทาน ออกไปเดี๋ยวนี้ หญิงสาวร่างท้วม เพิ่งจะพูดได้เพียงคำเดียว ปูฐานก็โกรธจนหน้าดำหน้าแดง น้ำเสียงที่เอ่ยเย็นชา จนเสียดแทงเข้าไปในใจ เขาไม่ให้เวลาอีกฝ่ายได้คิด หรือตั้งตัวก็ดึงให้ออกไปจากห้อง แม่นางเชี่ยน ญาติผู้พี่ที่ยืนดูอยู่ข้างๆ เห็นอาสะใภ้ยังไม่ได้พูดอะไร ก็ถูกไล่ออกไปเสียแล้ว จึงเริ่มทนไม่ไหว อยากจะเข้าไปห้าม ช้าก่อนปู้ฐาน ออกไป เขาตะโกนไล่อย่างไม่ไว้หน้า ทั่วทั้งล่าง พุงพรานด้วยความโกรธ ทำเอาพวกนางขวัญหนีดีฝ่อ ไม่มีใครกล้าเอาเรื่อง ความสัมพันธ์มากล่าวอ้างอีก รีบเก็บสัมภาระของตัวเอง ใส่ในห่อผ้า แล้ววิ่งออกจากห้องไปโดยเร็ว ซีหยุนจืออยากจะลังพวกนางไว้ แต่กลับถูกปู้ฐานถลึงตาใส่ จึงได้แต่นิ่งเงียบ ไม่กล้าพูดอะไรอีก ได้แต่ก้มหน้าก้มตา เก็บผ้าห่มในห้อง แล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่ง ออกจากห้องไปเช่นกัน กิริยาของนางทำให้เขาอดโมโหไม่ได้ คนอื่นกลัวเขาแล้ววิ่งหนีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่นางยังกล้าวิ่งหนีเขาได้อีก นี่นางอยู่กับเขามานานขนาดนี้ ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยหรือไง พอซีหยุนจือ ยกห้องนอนของเขาให้หญิงสาวพวกนั้น โดยไม่ได้ขออนุญาตเขาก่อน ทำให้นางรู้สึกเสียวสันหลังอย่างประหลาด ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะให้ผู้หญิงพวกนั้น ย้ายไปอยู่ที่ห้องใหม่ ก่อนที่เขาจะกลับมา จึงสั่งให้ทหารสิบกว่าคน รีบสร้างห้องให้เสร็จโดยเร็ว แต่สุดท้ายพวกนางก็ไม่ยอมย้าย จึงเกิดเรื่องในวันนี้ขึ้นจนได้ สุดท้ายซีหยุนจือ ก็จัดเตรียมที่พัก ให้พวกนางเป็นห้องใหม่ถึงสองห้อง เนื้อที่รวมกันย่อมกว้างกว่าห้องนอนของนางแน่นอน อีกทั้งภายในห้องก็ได้ปูที่นอนเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถึงพวกนางจะดูไม่พอใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าขัด ตอนนี้พื้นที่ว่างส่วนใหญ่ถูกไถเป็นคันนา พวกทหารที่มาทำงานกลับไปที่ค่ายดังเดิมแล้ว จึงเหลือทหารไม่ถึงสี่สิบนายที่ยังช่วยงาน ดังนั้นคนที่อยู่กินข้าวเย็น จึงไม่ได้มากมายเช่นเดิม นางก็เลยเตรียมอาหาร แค่ให้เพียงพอกับทหารที่เหลือ หลังกินเสร็จ พวกเขาก็กลับไปที่ค่าย จากนั้นซีหยุนจือ จึงกลับเข้าครัวเพื่อทำอาหาร เย็นนี้นางเตรียมทำผักเชียจือกับกระเทียม ผัดทู่โตกับเนื้อวัว และไก่ผัดเปรี้ยวหวาน เพราะอาหารที่ปู้ฐานชอบกิน มีไม่กี่ชนิด กับข้าวที่ทำในแต่ละวันจึงซ้ำๆกัน ส่วนสตรีทั้งเก้านางได้จัดโต๊ะอาหารแยกไว้ให้ต่างหาก หลังจากปู้ฐานกลับมา ท่านปู่ก็ไม่ได้หลบอยู่แต่ในห้องเช่นเคย กลับออกมากินข้าวกับทุกคนเป็นปกติ ซีหยุนจือยกน้ำแกงถ้วยสุดท้ายมาวางไว้บนโต๊ะ ขณะที่กำลังกินข้าว ก็ได้ยินเสียงหญิงร่างท้วมจากโต๊ะข้างๆเรียก พร้อมกับยื่นถ้วยเปล่ามาให้ แล้วพูดเสียงไม่ดังนัก เอาข้าวมาอีกถ้วย ซีหยุนจือรีบลุกขึ้น แต่ยังไม่ทันได้ไปตักข้าว ก็ได้ยินเสียงกระแทกตะเกียบลงบนโต๊ะ อาสะใภ้สะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ รีบยืนขึ้น แล้วพูดกับซีหยุนจือว่า อ๋ออ๋ออ๋อไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวข้าไปตักเอง ไม่ลำบากเจ้าหรอก ซีหยุนจือกลับมานั่งตามเดิมด้วยความแปลกใจ พอหันไปเห็นปู้ฐานกำลังนั่งนิ่ง ดวงตาสีเข้มฉายแววขุ่นเคือง จนนางยังอดกลัวไม่ได้ หญิงสาวจึงก้มหน้าก้มตากินข้าว โดยไม่พูดอะไรอีก คืนนั้นในห้องนอนใหญ่ มีเสียงครางเบาๆ ผ่านม่านหน้าต่าง ที่กำลังพลิ้วไหวไปมา บนเตียงร่างของชายหญิงคู่หนึ่ง กำลังสอดประสานกันอย่างเร่าร้อน ทั้งห้อง อบอวลไปด้วยความหอมหวาน ซีหยุนจือ โอบกอดแผ่นหลังกำยำของเขาไว้แน่น เคลื่อนไหวตามแรงรุกของชายหนุ่ม เหงื่อเม็ดโต ผุดพาวบนหน้าผาก นางหลีตาและหายใจหอบ ราวกับปลาที่ขาดน้ำมาเป็นเวลานาน เสียงครางกระเส่า ปนสะอื้นน้อยๆดังออกมาเป็นครั้งคราว ไม่ ไม่ไหวแล้ว ข้าไม่ไหวแล้วจริงๆ นางกระซิบที่ข้างหูชายหนุ่ม เขาไม่เพียงแต่ไม่ยอมเบาแรงลง เสียงกระเส่าของนาง ยิ่งปลุกพลังบุรุษ ในตัวให้ลุกโชนจนยากจะควบคุม เขายิ่งจู่โจมนางอย่างเร่งเร้ามากกว่าเดิม เลือนร่างที่เขาเคยสัมผัส ยังคงนุ่มเนียนไม่เปลี่ยน และดูเหมือนจะมีน้ำมีนวล กว่าตอนที่เขาออกจากบ้านเสียด้วยซ้ำ ชายหนุ่มกดแขนทั้งสองข้างของนาง หมายจะลงโทษหญิงสาว ที่ไม่เชื่อฟัง เขาขยับกายลุกหนักขึ้นเรื่อยๆ จนซีหยุนจือไม่มีเรี่ยวแรง ที่จะส่งเสียงใดๆออกมาอีก ร่างเปลือยเปล่า หมดแรงจะต้านทาน หญิงสาวถูกพลิกตัวไปมาอยู่หลายครั้ง จนจำไม่ได้แล้วว่า เขากอดรัดนางแน่น อย่างสุขสมไปแล้วกี่ครั้ง ซีหยุนจือร้องจนเสียงแหบแห้ง สามีของนางก็ยังไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ราวกับว่าเขาต้องการจะกลืนกินร่างนี้ทั้งหมด เพื่อชดเชยเวลาหนึ่งเดือนที่จากไป ผ่านไปนานเท่าไรไม่รู้ หญิงสาวเหนื่อยจนไม่อยากแม้แต่จะขยับนิ้ว ในที่สุดชายหนุ่มก็ลุกขึ้น เขาลงจากเตียงไปตักน้ำอุ่นมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นางด้วยตัวเอง ซีหยุนจือนอนซบอกปู้ฐาน เหมือนแมวน้อยขี้อ้อนตัวหนึ่ง อ้อมกอดของเขา ทำให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย นางแนบใบหน้า บนร่างแกร่ง พางถูไถไปมาอย่างผ่อนคลาย จนกระทั่งเขาถามขึ้นว่า ช่วงที่ข้าไม่อยู่ เจ้าคิดถึงข้าหรือไม่ คำถามของเขาทำให้นางใจเต้นแรง จึงพยักหน้าเบาๆแทนคำตอบ นิ้วของชายหนุ่มลูบไล้แผ่นหลังของนางอย่างเบามือ ทำให้หญิงสาวรู้สึกสบาย จนแทบจะหลับไปตรงนั้น แต่กลับมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในความคิด นางจึงเงยหน้าสบตากับเขา แล้วท่านล่ะเจ้าคะ เส้นผมดำขลับของนางแผ่สยายบนที่นอน ท่าทางออดอ้อน เหมือนแมวน้อยขี้เซา แต่แววตากลับเป็นประกาย รอคอยคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ เขาเห็นแววตาอย่างนั้น ก็อดไม่ได้ที่จะลูบหัวนางเบาๆ อย่างทนุถนอม แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหยอกเย้า ข้ารังแกเจ้า จนร่างแทบจะแตกสลาย จนข้าแทบจะตายในสนามรบ เช่นนี้แล้ว เจ้ายังสงสัยอยู่อีกหรือ ซีหยุนจือไม่รู้มาก่อน ว่าบุรุษที่ดูเย็นชา จะใช้ถ้อยคำหยอกล้อ และขี้เล่นได้ถึงเพียงนี้ เมื่อคิดถึงความเร่าร้อนเมื่อครู่ นางก็อดหน้าแดง ด้วยความเขินอายไม่ได้ เขาถามนางขึ้นอีกว่า จู่ๆรายจ่ายที่บ้านก็เพิ่มขึ้นมากมาย เจ้าคงกังวลอยู่ไม่น้อยสินะ ซีหยุนจือ โอบเอวของปู้ฐาน ส่ายหน้าช้าๆ ไม่กังวลหรอกเจ้าค่ะ เรื่องทำนาก็มีลุงเยี่ยนกับลุงฝู เป็นผู้ดูแล ข้ารับผิดชอบเฉพาะเรื่องอาหารการกิน ส่วนรายจ่ายยังพอรับมือไหวอยู่ ใต้เท้าไม่ต้องเป็นกังวลหรอกเจ้าค่ะ ได้ยินนางเอ่ยเช่นนั้น ชายหนุ่มจึงไม่ได้พูดอะไรอีก จู่ๆเขาก็เลื่อนมือไปที่ก้นหญิงสาว พลางลูบคลำแล้วบีบเล็กน้อย ก่อนจะตีไปสองครั้งอย่างเบามือ เพื่อให้นางลุกขึ้น ด้วยความเหนื่อยล้าเหลือเกิน ซีหยุนจือจึงได้แต่นอนนิ่ง บนร่างเขาไม่ยอมลุก ปูฐานดึงมือของนางออก แล้วหาหมอนนุ่มๆสองใบ มารองหัวให้แทน ส่วนตัวเขาก็เดินลงจากเตียง ไปใส่เสื้อผ้าหลังฉากกั้น จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ